แม่บ้านรีวิวสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำบราวนี่ถั่วแดงแบบคลีนค่ะ เริ่มแรกก็ไปวอร์มเตาอบที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ไฟบนล่างสัก ยี่สิบ นาทีค่ะ แล้วเราค่อยไปเตรียมส่วนผสมกัน ก็จะใช้ไข่ไก่สองฟองเทลงไปในโถปั่นเลย ตามด้วยน้ำมันมะพร้าว สาม ช้อนโต๊ะค่ะ สูตรนี้ต้องขอบคุณสมาชิกเว็บพันทิป ดอทคอม ค่ะ ชื่อว่าคุณจ๋อมแจ๋มนะคะ เห็นสูตรแล้วมันน่าลองดีก็เลยเอามาทำ เราจะปรับส่วนผสมนิดหน่อยนะคะ ใช้น้ำเชื่อมหญ้าหวานนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะ ต้นฉบับเขาใช้น้ำผึ้ง ห้า ช้อนโต๊ะนะคะ ไม่ได้ใส่สเตเวียเลย เราปรับความหวานลงเหลือแค่น้ำผึ้ง สอง ช้อนโต๊ะ แล้วก็เพิ่มสเตเวียไปอีกครึ่งช้อนโต๊ะ มันจะเป็นสูตรหวานน้อยมากๆนะคะ ถ้าใครชอบหวานปกติก็ตามต้นฉบับเลยคือน้ำผึ้ง ห้า ช้อนโต๊ะ อันนี้มันจะหวานน้อย จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะปั่นส่วนผสมที่เป็นของเหลวให้มันเข้ากันก่อน แล้วก็จะมาเติมส่วนผสมที่เป็นของแห้งกันนะคะ ก็จะมีเบกกิ้งโซดาประมาณครึ่งช้อนชา ผงฟูอีกหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา แล้วก็เกลืออีกปลายช้อนชานะคะ นิดหน่อย ตามด้วยเป็นผงโกโก้แบบไม่หวานนะคะ อันนี้หนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวง แล้วก็เป็นถั่วแดงต้มสุกเรียบร้อยค่ะ ประมาณ หนึ่งจุดห้า ถ้วยตวง ใส่ลงไปเลย จากนั้นนะคะก็ปั่นให้เข้ากัน คือมันจะหนืดมากนะคะ อาจจะเป็นที่แบบถั่วมันอาจจะเยอะไปนิดนึง แล้วก็พอดีเครื่องปั่นของแม่บ้านรีวิวก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คือเครื่องปั่นตัวนี้มันไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะคะ เวลาปั่น มันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แต่ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวเราจะโรย อันนี้เป็นช๊อกชิพนะคะ ช๊อกชิพตัวนี้มันจะมีความหวานแล้วก็ขม เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ความหวานจากช๊อกชิพตัวนี้อีกนิดหน่อยเนาะ ใส่ลงไปสักสองกำมือเล็กๆนะคะ ไม่ต้องปั่นแล้วนะคะ รอบนี้ก็แค่คนให้เข้ากันเลย คนให้เข้ากันแล้วเราก็จะไปเทใส่พิมพ์ค่ะ มันจะหนืดๆเนาะ มันข้นมาก เกลี่ยให้ทั่วนะคะ เดี๋ยวเราจะโรยหน้าด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์ เดี๋ยวเราจะวางเม็ดใหญ่เม็ดเต็มเม็ดก่อนนะคะ แล้วก็อันที่มันแตกๆเดี๋ยวเราจะค่อยมาโรยทีหลัง ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ นำเข้าเตาอบนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาไฟบนล่างเนาะ หน้าตาก็จะประมาณนี้น่ากินมากเลยนะคะ แบบสีเข้มมาก ดาร์กมากเลย น้ำตาลออกไปดำเลยค่ะ เราใช้เวลาในการอบประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ เพื่อนๆอย่าอบนานไปนะคะ ถ้าอบนานไปมันจะแห้งแล้วมันจะแตกมากกว่านี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อข้างในกันดีกว่าว่าเป็นยังไง นี่เลยค่ะ แบบนี้เลยแน่นหนึบเลยนะคะ อันที่เยิ้มๆนี่ก็คือเป็นช๊อกชิพที่มันโดนความร้อนมันจะละลายเนาะ มันก็จะหวานตรงนี้แหละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมดู รสชาติมันก็คล้ายๆถั่วนะคะ เห็นตรงขาวๆไหมคะ ตรงนั้นอ่ะ คือเราปั่นไม่ละเอียดมันก็จะมีหลักฐานว่าเราใช้ถั่วแดง <laughs> เพราะฉะนั้นถ้าเครื่องปั่นดีๆมันก็จะเนียนมากกว่านี้นะคะ รสชาติจะออกขมนิดๆหวานนิดๆนะคะ คือก็อร่อยในแบบของถั่วแล้วก็ยิ่งไปโดนเคี้ยวโดนเม็ดมะม่วงหิมพานต์นี่ยิ่งมันยิ่งอร่อยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ